ศพเข้ามาทุกวัน เรานั้นมีศาลาไม่มาก ไม่เหมือนวัดชลประทาน ไม่เหมือนวัดท่าคลอง ศาลาที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ย สามารถรับศพได้เต็มที่เลย ก็แค่ประมาณ 7 ศพไม่เกิน แต่ ศพเก่าไปศพใหม่ก็เข้ามาอยู่อย่างนี้ตลอด ด้วยความที่วัดบัวขวัญตั้งอยู่กลางชุมชนใหญ่ ญาติโยมที่อยู่ละแวกนี้เขาก็ไม่รู้ไปไหนเขาก็มาวัดบัวขวัญเนี่ย การทำฌาปนกิจของวัดบัวขวัญเนี่ย เมื่อก่อนก็อนุญาตให้โยมนั้นจัดดอกไม้สด ดอกไม้สด มาประดับประดา สามารถที่จะสั่งดอกไม้สดมาประดับประดาหน้าโลงศพได้ แต่ปัจจุบันเนี่ย พื้นที่ที่เราเคยทิ้ง พวงหรีดเนี่ย มันกลายเป็น ที่ของเอกชนไปแล้ว แล้วก็เป็นหมู่บ้านของเสียสิริที่เขาสร้างกันใกล้ๆวัด ทีนี้พวงหรีดเนี่ยถ้าเป็นดอกไม้สดเนี่ยเป็นปัญหามาก อย่างที่โยมเห็นฝั่งด้านโน้นที่กองอยู่ ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน เผาก็ไม่ได้ เผาก็โดนแจ้งดำเนินคดีมลภาวะ เอาไปทิ้งในที่เขาก็ไม่ได้ ก็เป็นปัญหามากพอสมควร แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการนำพวงหรีดที่เป็นดอกไม้สดมาเนี่ย ราคาสูง โยมซื้อมาราคาสูง แล้วก็ เมื่อผ่านไป 3 วัน 5 วันมันก็เหี่ยวเฉา